สวัสดีครับ ผมนายปรับปรุงทำดี หัวข้อที่ผมจะมาบรรยาย คือ การปรับปรุงงาน ด้วยหลัก ECRS หลักการ ECRS เป็นหนึ่งในแนวคิด ที่ใช้ในการปรับปรุงกระบวนการผลิต โดยเป็นเครื่องมือที่ช่วยลดความสูญเปล่าหรือ waste และเพิ่มประสิทธิภาพ หลักการนี้มี 4 แนวทางหลักได้แก่ 1. Eliminate หรือการกำจัด 2. Combine หรือการรวมเข้าด้วยกัน 3. Rearrange หรือการปรับเปลี่ยนลำดับ 4. Simplify หรือการทำให้ง่ายขึ้น ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ ในการปรับปรุง กระบวนการทำงาน ในอุตสาหกรรมการผลิต รวมถึงอุตสาหกรรมอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับหลักการแรก คือ Eliminate หรือการกำจัด โดยมีเป้าหมาย เพื่อตัดกิจกรรมหรือกระบวนการที่ไม่จำเป็นออกไปเพื่อให้เหลือเฉพาะขั้นตอนที่จำเป็นจริง ๆ ซึ่งมีการพิจารณาดังนี้ กิจกรรมหรือกระบวนการนี้มีความจำเป็นหรือไม่ ถ้ากำจัดออกไปจะมีผลกระทบต่อคุณภาพหรือความปลอดภัยหรือไม่ มีความสูญเปล่าในกระบวนการนี้หรือไม่ เช่นการรอคอย การขนย้ายที่ไม่จำเป็น ตัวอย่าง กำจัดขั้นตอน การตรวจสอบซ้ำซ้อน ที่ไม่มีความจำเป็น ตัดกระบวนการขนย้ายวัตถุดิบที่ไม่ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่ม ออกไป ต่อมาคือ Combine หรือการรวมเข้าด้วยกัน โดยมีเป้าหมาย รวมกิจกรรมหรือกระบวนการ ที่สามารถทำร่วมกันได้ เพื่อลดเวลาและต้นทุน ซึ่งวิธีพิจารณามีดังนี้ 1. มีกระบวนการใดบ้าง ที่สามารถทำควบคู่กันได้ 2. สามารถรวมงาน จากหลายขั้นตอน เป็นงานเดียวกัน โดยไม่ลดคุณภาพหรือไม่ ตัวอย่าง 1. รวมการตรวจสอบคุณภาพ เข้ากับกระบวนการผลิต เพื่อลดเวลาการทำงาน 2. รวมการขนย้ายและการจัดเก็บวัตถุดิบในขั้นตอนเดียว ต่อมาคือ Rearrange หรือการเปลี่ยนลำดับ โดยมีเป้าหมายดังนี้ ปรับเปลี่ยนลำดับ ของกระบวนการทำงาน เพื่อให้เกิดความลื่นไหล ลดเวลาการรอคอย และลดการเคลื่อนที่ ที่ไม่จำเป็น ซึ่งมีวิธีพิจารณาดังนี้ 1. มีกระบวนการใดที่สามารถ สลับลำดับ เพื่อให้ทำงานได้รวดเร็วขึ้น 2. การจัดเรียงเครื่องจักร หรือพื้นที่ทำงานสามารถปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพขึ้นได้หรือไม่ ตัวอย่าง 1. ปรับลำดับของการผลิต ให้เหมาะสมเพื่อลดเวลา การเปลี่ยนงาน Set Time 2. เปลี่ยนเส้นทางการขนย้ายวัตถุดิบเพื่อลดระยะทาง ในการเดินทางของพนักงาน ต่อมาคือ Simplify หรือการทำให้ง่ายขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อ ลดความซับซ้อนของกระบวนการเพื่อให้งานทำได้ง่ายขึ้น และลดโอกาสเกิดข้อผิดพลาด ซึ่งมีวิธีพิจารณาดังนี้ 1. มีกระบวนการใด ที่สามารถลดความยุ่งยาก โดยไม่ลดคุณภาพหรือไม่ 2. สามารถใช้เครื่องมือ ช่วยให้พนักงานทำงานง่ายขึ้น ได้หรือไม่ ตัวอย่าง ออกแบบ jig หรือ fixture เพื่อช่วยให้การประกอบชิ้นงานง่ายขึ้นใช้ระบบอัตโนมัติในการตรวจสอบคุณภาพเพื่อช่วยลดภาระของพนักงาน การประยุกต์ใช้หลักการ ECRS หลักการ ECRS สามารถนำไปใช้ ในทุกกระบวนการผลิต รวมถึงอุตสาหกรรม ที่คุณเกี่ยวข้อง เช่น 1. อุตสาหกรรมแปรรูปไก่ Chicken Mill Feeder Mill Inspection ลดขั้นตอนการตรวจสอบ ที่ซ้ำซ้อน รวมการตรวจสอบคุณภาพกับการบรรจุ ปรับเปลี่ยนลำดับการตรวจสอบให้มีความลื่นไหล และใช้เครื่องมือตรวจสอบแบบอัตโนมัติ 2. กระบวนการ ประกอบตู้คอนเทนเนอร์ และตรวจสอบก่อนขนส่ง ลดการขนย้ายที่ไม่จำเป็น รวมการตรวจสอบ หลายขั้นตอน เป็นขั้นตอนเดียว ปรับลำดับการประกอบ เพื่อลดเวลาการทำงาน และใช้เครื่องมือช่วยลดความซับซ้อนของงาน 3. ระบบหม้อไอน้ำ และการแลกเปลี่ยนความร้อน ลดการสูญเสียพลังงาน รวมกระบวนการบำรุงรักษา เข้ากับการตรวจสอบประจำวัน ปรับเปลี่ยนลำดับการทำงานของปั๊มหรือวาล์วให้มีประสิทธิภาพขึ้น และใช้ระบบอัตโนมัติ เพื่อควบคุมการทำงานแทนการใช้แรงงานคน สรุป หลัก ECRS เป็นแนวคิด ที่ช่วยให้การปรับปรุงงาน มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการกำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็น รวมกิจกรรม ที่สามารถทำพร้อมกัน จัดเรียงใหม่ให้เหมาะสม และทำให้เรียบง่ายขึ้น ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้กับ ทุกอุตสาหกรรม รวมถึงในกระบวนการผลิต และการบริหารจัดการทั่วไป